ต่อในช่วงนี้คุณผู้ชมคะประเด็นนี้เป็นเรื่องที่ถ้าเกิดว่าเป็นจริงๆอย่างที่ทางฝั่งผู้เสียหายบอกแบบนั้นนะว่าเธอสูญเสียพ่อไม่พอนะเธอได้เงินมาเนี่ยกลายเป็นว่าตำรวจเรียกเงินเธอ
ครับ ครับ
250,000 บาทอย่างนั้นเลยเหรอคุณกาย
อืม
เป็นเงินค่าทำคดีครับ
ฮะ
แล้วเธอก็บอกไม่ยอมสิมาเรียกเงินแบบนี้ได้ยังไงผ่านมากว่า3 เดือนแล้วคดีไม่คืบแล้วฝั่งคู่กรณียอมรับผิดทุกอย่าง
อืม อืม
เดี๋ยวมาติดตามเรื่องนี้ในเบื้องหลังข่าวกับกาย สวิตต์ครับ
ครับ
ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับมีเหตุการณ์ผู้ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์แล้วถูกคู่กรณีขี่รถพุ่งชนเป็นเหตุให้เสียชีวิตครับหลังเกิดเหตุลูกสาวของผู้เสียชีวิตต้องออกมาร้องขอความเป็นธรรมกับสื่อมวลชนเนื่องจากว่าจริงๆแล้วคู่กรณียอมรับผิดทุกอย่างเยียวยาค่าเสียหายให้ทุกอย่างแต่ปัญหาอยู่ที่ตำรวจครับเธอกล่าวหาว่าตำรวจซึ่งเป็นร้อยเวรนายเนี่ยเรียกรับเงินค่าทำคดี 250,000 บาทเธอไม่ได้พูดแค่ลมปากมีหลักฐานด้วยเป็นคลิปเสียงสนทนาที่เธอบอกว่าเธอคุยโทรศัพท์กับตำรวจนายนี้ ไปฟังเสียงนี้กันครับ
เราต้องจ่ายถึง250,000เลยเหรอคะผู้กอง
ก็ ต้องบอกก่อนนะว่า
มันค่าอะไรมั่งคะพี่
ค่าดำเนินการต่างๆที่เราจะได้สิทธิ์ที่จะได้ยังไงเพราะ
อ๋อค่าดำเนินการต่างๆที่เราจะได้สิทธิ์
ใช่เพราะว่าเรารถเรามันไม่มีพรบ
อืม
แล้วไม่มีพรบแล้วรถถูกระงับการใช้ไปอีก
อืมแล้ว มันต้อง250,000มันลดอะไรไม่ได้เลยเหรอคะพี่ หนูก็ไม่มีตังค์
250,000 ไม่เราไม่ต้องควัก250,000คือ250,000เรารับเต็มไปเลย250,000
คือว่าสมมติว่าหนูได้มา500,000เนาะพี่เอาไป 250,000แล้วให้หนูมา250,000
เออ ใช่ ใช่
โดยที่หนูไม่ต้องเอาเงินสดหนูออกไปเลย
ไม่ต้องเลย
อืม
ชัดเจน ไม่ได้ซับซ้อนและคลุมเครืออะไรเลย เสียงผู้ชายเมื่อสักครู่เนี่ย เธออ้างว่าเป็นตำรวจครับเป็นร้อยเวรขอเรียกรับเงินค่าทำคดี 250,000 บาท จากกรณีพ่อของเธอถูกคู่กรณีขี่รถชนจนเสียชีวิต ทางเสียงผู้ชายที่เธออ้างว่าเป็นตำรวจเนี่ยบอกว่าเธอไม่ต้องเสียอะไรเลย คือฝั่งคู่กรณีเนี่ยมีพรบอยู่แล้วจ่ายให้ 500,000 บาทครอบครัวผู้เสียชีวิตก็เอาไป 250,000 บาทส่วนอีกครึ่งหนึ่งคือ 250,000 บาท ให้ตำรวจเป็นค่าทำคดีครับ ซึ่งเธอบอกเธอรับไม่ได้ครับกับเรื่องที่เกิดขึ้นครับ เนื่องจากว่าคู่กรณีเองเนี่ยเธอบอกน่ารักมากเลยนะคุณทินคุณปุ้มคู่กรณีที่ขี่รถมาชนพ่อเธอจนเสียชีวิตยอมรับผิดทุกอย่าง แล้วก็เยียวยาเธอเต็มที่ครับแต่เธอติดอยู่ที่ตำรวจนายนี้แหละที่มาเรียกรับเงินแบบนี้เธอเองเนี่ยไม่ยอมครับเพราะว่าผ่านมา3 เดือนแล้วตอนนี้คดีก็ไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใดนอกเหนือจากนั้นเนี่ยมีการให้ข่าวด้วยนะว่าทางร้อยเวรนายเนี้ยติดต่อไปยังคู่กรณี บอกว่าจะเรียกมาสอบปากคำเพิ่มเติมจะให้ฝั่งคู่กรณีกลับคำให้การ แล้วลักษณะเหมือนกับว่าให้พ่อเธอเนี่ยมีความผิดร่วมด้วยครับจะได้ไม่ต้องได้เงินสักบาทเลยลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับซึ่งลูกสาวของผู้เสียชีวิตเธอทุกข์ใจเป็นอย่างมากก็เลยมาร้องกับเพจสายไหมต้องรอดครับไปฟังเสียงลูกสาวผู้เสียชีวิตคนนี้กันครับ
เราไม่เชื่อใจเขาแล้วตั้งแต่ที่แรกที่เขาเรียกเงิน250,000แต่เขาบังคับให้เราเซ็นใบนี้อย่างเดียว
อ๋อที่บอกว่าเซ็นแล้วได้50,000ใช่ไหมครับ
ใช่หนูก็เลยไม่กล้าเซ็นเพราะเราไม่ได้เลยจริงๆค่ะแล้วเขาก็บอกว่าถ้าไม่เซ็นก็ไม่ต้องเซ็นงั้นก็รอไปเลยไม่เป็นไรแล้วหลังจากนั้นเขาก็ขับรถกลับไปแล้วคู่กรณีก็โทรหาหนูบอกว่าพี่ครับ
อ๋อ อืม
ตำรวจโทรหาครับให้ผมอะ ไปให้การใหม่เหมือนคล้ายๆว่าไปเปลี่ยนคำให้การเขาจะให้เราผิดทุกช่องทางเลยเหรอแล้วเขาไม่สงสารเราเหรอทั้งที่เราก็สงสารเขาอ่ะคือเรารู้ว่าถ้าเราออกสื่ออ่ะเขาจะเดือดร้อน แล้วครอบครัวเขาจะอยู่ยังไงถ้าเขาออกอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
เขาก็ต้องเดือดร้อนอ่ะหนูก็รอให้เขาแบบให้เขาเห็นใจอ่ะจะ3 เดือนแล้วอ่ะ แต่สุดท้ายเขาก็ไม่สงสารหนูอ่ะ
เนี่ยครับในเมื่อ 250,000 บาทไม่ให้ตำรวจใช่ไหมงั้นมาเซ็นเอกสารตรงนี้ตำรวจยื่นเอกสารให้เธอเซ็นครับรับเงิน 50,000 บาทครับ มันก็เลยกลายเป็นประเด็นขึ้นมามันลุกลามบานปลายมาถึงขนาดนี้ได้ยังไงเธอบอกว่าที่เธอโชคดีมากที่คู่กรณีเนี่ยเห็นใจเธอแล้วก็ช่วยเหลือทุกอย่างเลยนะครับไปฟังเสียงลูกสาวผู้เสียชีวิตคุยกับคู่กรณีกันครับ
นี่ก็โทรมาว่าหันนี่ก็สิให้ผมไปวันอาทิตย์ที่9แล้วที่ให้ไปบันทึก
อืม ให้การไหม
คำให้การมา
ว่าพ่อพี่ผิดเธอถูก
บ่รู้คือกันอันนี้ผมบ่รู้
น่าจะประมาณนั้น อืม
ผมถามแล้วเพิ่นก็ว่ามาโลดเดี๋ยวสิสอบเองมันว่า
อืม
แล้วพี่ไอ้พี่บ่นัดพี่เพิ่นไปพร้อมกันเลยผมบ่อยากไปนัดแล้วเว้ากันแบบคนละเทียแบบนี้มันบ่ถูกต้องเดี๋ยวมันสิเฮ็ดให้เฮาผิดกัน
อืม ใช่ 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 ใช่ใช่เออ อืม
ผมน่ะบริสุทธิ์ใจอยู่แล้ว
นะทีมงานของเพจสายไหมต้องรอดเนี่ยก็โทรศัพท์ไปยังผู้บังคับบัญชาของตำรวจนายนี้แล้วนะครับผู้บังคับบัญชาบอกว่าไม่ทราบเรื่องไม่รู้ว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาแต่จะตรวจสอบให้ชัดเจนในเรื่องนี้นะครับว่ามีการเรียกรับเงินตรงนี้หรือเปล่าเพื่อความชัดเจนคุณผู้ชมครับเบื้องหลังข่าวกับกาย สวิตต์ครับพอได้ข้อมูลตรงนี้มาเนี่ยเราต้องสอบถามรอบด้านเพราะว่าเรื่องนี้ถ้าเป็นเรื่องจริงนะแล้วก็มีการกล่าวหาตำรวจนายนี้แล้วทำเรียกรับเงิน 250,000 บาทจากครอบครัวผู้เสียชีวิตจริงผมเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศรับไม่ได้ครับผมได้สอบถามไปยังคุณสมนึกคู่กรณีเนี่ยนะครับเขาเองก็ไม่มั่นใจในการทำหน้าที่ของตำรวจนายนี้แล้วเหมือนกัน ร้อยเวรพยายามติดต่อให้เขาเนี่ยไปให้ปากคำเพิ่มเติมในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้แต่เขาไม่ไปครับเขาให้การทุกอย่างไปหมดแล้วอ่ะเขายอมรับผิดด้วยซ้ำว่าเป็นฝ่ายที่ชนท้ายอีกฝ่ายจนเสียชีวิตแล้วก็จะรับผิดชอบเยียวยาทุกอย่างแต่กลายเป็นว่าตำรวจนายนี้มีพยายามที่จะมาปั่นเขากับผู้เสียหายใช้คำพูดนี้เลยนะพยายามจะปั่นให้ตัวเขากับครอบครัวผู้เสียชีวิตนั้นมีปัญหากันครับ ทั้งที่เขาเองเนี่ยยินดีรับผิดชอบทุกอย่างอยู่แล้ว ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมคือทางฝั่งครอบครัวผู้เสียชีวิตเนี่ยบอกว่าตำรวจร้อยเวรนายนี้บอกว่านี่มีหลักฐานนะมีกล้องติดหมวกของผู้ที่ขี่รถชนพ่อเธอจนเสียชีวิตหลักฐานชิ้นนี้ตำรวจได้มาแล้ว แล้วก็บอกด้วยนะครับว่า หลักฐานที่เห็นในภาพเนี่ยพ่อของเธอก็มีส่วนผิดด้วยเหมือนกันเอาเรื่องนี้ก็เธอก็สร้างความแปลกใจเหมือนกันผมก็ถามไปยังคู่กรณีของเธอครับว่าไอ้กล้องที่ติดหมวกของคู่กรณีเนี่ยที่ไปขี่รถชนเขาเสียชีวิตเนี่ยมันมีอยู่จริงหรือเปล่าแล้วตอนนี้อยู่ไหนยังไงไปฟังเสียงคู่กรณีกันครับ
ลุงบอยนี่แกก็ พอขี่ทางหน้าผมแหละ
ครับ
ผมหลบไม่ทันอ่ะพี่
แล้วก็ชนเลย
ผมพยายามหักหลบแล้วแต่ว่ามันหลบไม่ทันก็ชนแกแกจะเลี้ยวเข้าบ้าน
อ๋อ
แต่ทีนี้ไปชนท้ายแก
ครับ
ยอมรับผมยอมรับผิดหมดแหละ
ครับ
เพราะว่าผมก็เซ็น รับผิดหมดทุกอย่างแล้วกล้องติดหมวกน่ะผมมีแต่ว่าคือว่า มันผมไม่ได้เปิดเพราะว่ามันไม่มีแบต มันดูไม่ได้แล้วทีนี้ตำรวจเขาก็แบบ มาพูดกับคู่กรณีผมว่าผมให้หลักฐานเขาไปแล้วเหมือนเขาจะปั่นแบบเหมือน
ครับ
ผมไม่เข้าใจว่าเขาต้องการอะไรพี่ไอ้ร้อยเวรน่ะ พี่เข้าใจไหมเหมือนกับเข้าใจยุให้ผมแตกกันแล้วก็จะไปเอาเงินกับผู้ไอ้คู่กรณีผมน่ะพี่เข้าใจไหม
ครับ อ้าวเป็นเรื่องแล้วครับคุณผู้ชมครับในเมื่อทั้งคู่กรณีและผู้เสียหายเนี่ยให้การตรงกันเลยว่าตำรวจนายนี้ทำหน้าที่อย่างไรทางคู่กรณีบอกไม่เข้าใจว่าตำรวจยื้อทำไมอยากจะให้จบไวๆนะครับคุณเป็นผู้รักษากฎหมายทำไมทำแบบนี้ซึ่งทางคู่กรณีบอกเห็นใจครอบครัวผู้เสียชีวิตเป็นอย่างมากครับคุณผู้ชมอ้าวโอ้โหเป็นประเด็นร้อนฉ่าเลยนะเดี๋ยวต้องติดตามกันต่อเลยจริงๆนะครับว่าทางฝั่งร้อยเวรที่ถูกกล่าวหาเนี่ยจะชี้แจงว่าอย่างไรแต่ที่แน่ๆเนี่ยลูกสาวผู้เสียชีวิตมีคลิปหลักฐาน
อืม ค่ะ
เปิดคลิปแรกที่ฟังไปว่ามีการเรียกรับเงิน 250,000 บาทจากครอบครัวคนตายจริงๆครับ
เออ
ก็ต้องตรวจสอบให้ละเอียดนะครับคุณผู้ชม